พามาดูนะครับภายนอกนะครับระหว่าง X Series กับ V Cross นะครับ สวยจากโรงงานไม่เน้นขับสีนะครับก็จะเป็น X Series ได้เลยนะครับ นะครับข้อมูลก็ใน Eco Sticker นะครับ ต่อมาก็จะเป็น V Cross นะครับ นะครับมีการตกแต่งภายนอกเหมือนกันนะครับระหว่างสองรุ่นนี้นะครับ นะครับ V Cross ก็จะมีราวหลังคาให้นะครับ liner ตัด ขอบเว้าขอบเหมือนกันนะฮะ นะครับ กระจกข้างนะครับ X Series ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ V Cross จะเป็นสี ออก ดำนะครับ นี่นะฮะ ล้อแม็กนะครับถ้าเป็น V Cross นะฮะจะเป็นสีด้านๆนะครับสีดำด้านนะครับถ้าเป็น X Series จะเป็นดำเงานะครับ แล้วก็โลโก้ของ X Series ก็จะเป็นสีแดงนะครับ บันไดข้างนะครับ ของ X Series นะฮะก็จะเป็นสี บอลเงินนะฮะ V Cross จะเป็นสีเทา เงาแบบออกเข้มๆนะฮะ นะครับ มือจับนะครับ X Series จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ V Cross นะครับก็จะเนี่ยฮะ เป็นสีเทานะครับ นะครับความแตกต่างของทั้งสองรุ่นนะครับ โคมไฟหน้าเหมือนกันนะครับ นะฮะ กระจังหน้าก็ต่างสีกันนะครับ X Series ก็นะฮะ X Series ตัดแดงนะครับ แดงออกชมพูนิดๆนะฮะแล้วก็ถ้าเป็น V Cross นะครับจะเป็นสีเทานะครับ นะฮะ ความแตกต่างนะครับ ภายนอกนะครับ ขอบคุณครับที่รับชมนะครับ